สวัสดีครับ ผมเด็กชายรัชนนท์หนองแสลเลขที่ม .สาม สิบเลขที่ สิบเก้า ครับ วันนี้ผมจะนำเสนองาน portfolio ของผมในวิชาศิลปะครับ งานแรกนะครับ เป็นวงจรสีครับ เทคนิคที่ใช้ก็เป็นสีไม้ แล้วก็จะมีสีเมมีเมจิกสีดำนะครับ เป็นตัดเพื่อให้ได้เห็นสีอย่างชัดเจน ต่อไปเป็นงาน pop-up ครับ งาน pop-up ของผมเป็นวันของวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับ ใช้เทคนิคคือใช้สีเมจิกแล้วก็สีโปสเตอร์ครับในการระบาย ต่อไปเป็นมาสคอตครับ เป็นได้แรงบันดาลใจมาจากสีตาโขนครับ ต่อไปเป็นศิลปะไทยนะครับ เป็นรูปปลาลายไทยนะครับข้างใน ใช้เทคนิคคือเป็นใช้สีโปสเตอร์ไล่สีนะครับ สีน้ำเป็นสีน้ำกับสีเขียวผสมกัน แล้วก็จะมีสีโปสเตอร์ที่ใช้ระบายตัวปลา แล้วก็ต่อไปเป็นงานศิลปะสากลนะครับ ใช้เทคนิคการ drawing เอาครับ ขอจบการนำเสนอครับขอบคุณครับ